ทีฆายุกาองค์พระมิ่งมาตาสมเด็จนวมินทรา มหาราชินี ทีฆายุกาองค์พระมิ่งมาตาสมเด็จนวมินทรา มหาราชินี ขอถวายชัยมงคล เจริญพระชนเรมปรี ทีฆายุกามหาราชินี
สมเด็จแม่แผ่นดินปิ่นฉัตรชาติ รวมใจราชบังคมบรมศรี ทั้งชีวิตอุทิศกายถวายพลี สุดซาบซึ้งพระบารมีที่งดงาม คราใดที่ชนหมองครองความทุกข์ ทะเสด็จทรงปลอบปลุกทุกเขตคาม ฟ้าที่มืดพลันหายกลายฟ้าคราม เพชรสยามราชินีศรีชาติไทย ทรงตรากตรำบำเพ็ญพระภารกิจ ขอบูชิตพระทัยท่านมิหวั่นไหว จวบครบ82ชนเฉลิมชัย ทรงงานไม่เหนื่อยท้อรอเวลา ร้อยมะลิผลิจากใจไทยทั้งชาติ กราบแทบบาทราชพลีศรีสง่า ด้วยจงรักภักดีที่ศรัทธา เชิญเทวัญชั้นฟ้าอภิบาล ขอพระองค์ทรงสุขเกษมสันต์ พระชนมั่นกีรติไกรแผ่ไพศาล คู่ไอศูนย์พูนพิพัฒน์จิรัฐิการ ทรงสราญผ่านบุรีจักรีวงศ์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวสิริพรอ่อนเกตพล คณะผู้บริหารโรงแรมเรือรัษฎา
ทีฆายุกาองค์พระมิ่งมาตาสมเด็จนวมินทรา มหาราชินี